แตะใครก่อนดีคะไหล่นี้ โอ๊ตหรือโบ๊ทก่อนดี พี่ไม่กล้าแตะจริงๆ ใครนะ โอ๊ตก่อนละกันฮู้ในชีวิตของการทำงานพิธีกรของ fan meeting เนี่ยดิฉันชอบเอ่อ moment อย่างที่เคยบอกหลาย ๆ ครั้งนะคะว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่สไปซ์จะสัมผัสได้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่วันนี้สัมผัสได้เหมือนกันกับความรู้สึกของความรักของแฟน ๆ ที่มันที่มันสดใหม่มันจริงใจมันมันมันคือเรื่องจริง ๆ นี่คือความจริงที่เราอยากจะมอบให้ บางคนอาจจะมองว่าวงการนี้มันอาจจะ fake มาก ๆ มันอาจจะเป็นความรักที่ฉาบฉวย แต่มั่นใจเถอะค่ะว่าวันนี้ stage ที่เรากำลังทำอยู่ความรู้สึกที่เรากำลังพูดอยู่ มันคือของจริง มันคือความรักจริง ๆ เช่นเดียวกันกับที่โอ๊ตอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆสำคัญขนาดไหนแฟนๆ จากสี่คนวันนั้นที่เราจำตัวเลขได้ มันเพิ่มพูนมากๆแฟนคลับสำคัญกับโบ๊ทขนาดไหน
เออ
โอ๊ตครับ
คืออย่างที่บอกว่า ผมเคยบอกใน วี ที อาร์ แล้วก็เคยออกรายการว่าตอนนี้ก็อายุ สามสิบ แล้ว ก็คือถ้าเรื่องนี้เล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันยังเดินทางนี้ไม่ได้ ผมก็จะพอแล้วกับกับเส้นทางนี้ก็จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเลย แล้ววันที่ปล่อยไพลอตออกไปอะไรต่างๆนานามามันรู้สึกแบบมีแรงกลับมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วยิ่งมีแฟนคลับที่ผมเคยบอกว่ามีตั้งแต่สี่คน คือคือแฟนคลับสี่คนผมอะติดตามติดตามผมมาสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีแล้วอะเขาตาม
และเขายังอยู่
เขาตามทุกงาน เอาจริงๆต้องขอบคุณพี่ยุ่นด้วย แฟนคลับพี่ยุ่นที่เห็นว่าเรามีแฟนคลับน้อยมากที่มาหายังยังจะเออเห็นเอ็นดูโอ๊ตกับโบ๊ทอย่างเงี้ยครับเอ็นดูปอยพี่มิเชลแล้วก็เอ็นดูปันปันด้วยครับก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ใครหลายๆคนเห็นมากขึ้น แล้วณปัจจุบันตอนนี้ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่อาจจะบอกต่อหรือว่าอาจจะชื่นชอบในผลงานของพวกเรานะครับ แล้วก็เอ่อไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆที่บางคนต้องมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าต้องลางานเพื่อมาดูพวกเราเพื่อให้กำลังใจพวกเราครับ
ครับ
ผมก็อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันว่าสู้ๆนะไม่ว่าเจออะไรก็เป็นกำลังใจให้กันและกันและหวังว่าอนาคตพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วก็จะมีอะไรให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมได้อีกนะครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือโอ๊ตค่ะ ก่อนจะไปโบ